สวัสดีครับผมบอลจากพัทธิราไอทีนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสมาติดตัว Geely EX ไฟว์ คันนี้เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลูกค้าเลือกกล้องของ DDPAI รุ่น N ห้า Dual นะครับ ซึ่งเป็นกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ กล้องหน้าเป็นกล้องหน้าประเภทที่ไม่มีจอแสดงผลนะครับ ทุกอย่างจะแสดงผลผ่านสมาร์ทโฟน เวลาที่เราเชื่อม Wi-Fi Direct กับตัวกล้อง เพื่อปรับมุมมองตั้งค่ากล้องหรือดูย้อนหลังผ่านสมาร์ทโฟนได้นะครับ คันนี้เป็นรถไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นการติดตั้งตัวกล้องเนี่ยจะยังไม่ได้ทำเป็นชุด field tap เพื่อซ่อนสายให้กับลูกค้านะครับ เพราะว่าเพื่อป้องกันการปฏิเสธการรับประกันนะครับ เวลาที่รถไฟฟ้ามีปัญหาเนี่ยเขาจะได้ไม่โทษว่าก็เป็นเพราะเราเดินชุด field tap เอาไว้ ปัญหาเกิดจากตรงนี้ทำให้ทุกอย่างของลูกค้าขาดประกันเราป้องกันแบบนั้น ก็แนะนำลูกค้าให้เดินแบบปกติไปก่อนนะครับ ซึ่งการเดินแบบปกตินั้นเนี่ยทางร้านก็ทำการซ่อนสายให้เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว เดี๋ยวดู Geely คันนี้กันว่าเวลาที่เราติดตั้งตัวกล้องแล้วเสียบช่องจ่ายไฟเรียบร้อยแล้วเนี่ยสายมันเกะกะไหมนะครับ เพื่อเป็นแนวทางถ้าเราไม่ได้ใช้ระบบบันทึกจอดต่อสายแบบนี้สบายใจที่สุดปลอดภัยด้วย แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ง่าย รวมถึงเวลาที่รถมีปัญหาด้วยเหตุใดๆก็ตามของระบบไฟฟ้า ก็จะไม่มีการโทษไปว่าเรามาใช้การติดตั้งกล้องที่มีการไปขนานไฟในด้านอื่นๆกับตัวรถ เราใช้พอร์ตที่เขามีมาให้นะครับ ติดตั้งกล้อง แล้วก็ใช้งานกล้องตามปกติ สตาร์ทรถกล้องทำงาน ดับเครื่องกล้องปิดอัตโนมัติ เดี๋ยวเราดูภาพผ่านจากสมาร์ทโฟนกันว่าเจ้า DDPAI N ห้า เนี่ยแสดงผลภาพออกมาแล้วเป็นยังไงในการติดตั้งกล้องแต่ละครั้งนะครับ คำถามที่เจอมาก็คือเราสามารถดูกล้องผ่านมือถือได้เลยไหมบอกดูได้ครับ แต่เราต้องเชื่อมต่อกล้องอยู่ในรถนะครับ รถต้องทำงานอยู่ เราถึงจะดูกล้องได้ ถ้ากล้องตัวนี้เราไม่ได้ใส่ชุดสายที่เป็นระบบ สี่จี เข้าไป รวมถึงระบบ จี พี เอส ที่ฝังอยู่ในกล้องด้วย มันไม่ใช่ จี พี เอส ที่สามารถ tracking หรือติดตามได้ มันเป็น จี พี เอส แบบล็อกเกอร์ ที่มันจะระบุพิกัดต่างๆที่เราวิ่งไปเนี่ยลงบนวิดีโอนั้นๆที่มันกำลังบันทึกอยู่ด้วย ทำให้เรารู้ว่าวิดีโอที่แสดงผลอยู่ตอนนี้มันอยู่ตำแหน่งไหนบนพื้นโลกนะครับ ผมพูดบนพื้นโลกนะ เพราะว่าไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนก็ตาม จี พี เอส จะฝังพิกัดลงบนวิดีโอของลูกค้านั่นเอง ระหว่างนี้นะครับผมทำการติดตั้งตัวกล้องด้านหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้เก็บสายนะแวบมาติดกล้องด้านหลังก่อนนะครับเพราะช่วงนี้จะมีน้องวิศวกรมาช่วยในการเดินสายด้านหลังของตัวรถให้นะครับซึ่งการทำงานก็อยู่ภายใต้การควบคุมคุณภาพของทางร้านเช่นเดิมนะครับแล้วก็หลังจากนี้ไปก็อาจจะมีทีมช่างเล็กๆเข้ามาช่วยในการปฏิบัติงานนะครับเพื่อให้ลูกค้าได้รับรถที่เร็วขึ้นหรือมีคิวในการติดตั้งที่เร็วกว่าเดิมนะครับก็แต่ว่าก็ต้องคุมคุณภาพให้เป็นคุณภาพแบบเดียวกันซึ่งเป็นมาตรฐานของทางร้านpatteerashopอยู่แล้วนะครับตอนนี้ผมกำลังติดตั้งตัวกล้องหน้าแล้วนะครับก็มาเก็บสายกล้องหน้าสายกล้องหน้านะครับก็ยังใช้วิธีการเดิมคือใช้ตัวท่ออ่อนหรือเฟกนะครับเก็บสายด้านบนนะครับเพื่อให้สายเนี่ยไม่หล่นลงมาเวลาที่เราใช้งานไปนานๆอันนี้พูดทุกครั้งนะครับการเก็บสายนั้นจะเก็บสายแบบใดก็ได้นะครับใครนิยมแบบไหนเก็บแบบนั้นนะครับของทางร้านจะใช้ท่ออ่อนหรือเฟกนะครับในการเก็บสายด้านบนส่วนสายจากกล้องขึ้นไปบนเพดานนั้นจะเป็นเฟกและหุ้มด้วยเทปผ้าสักหลาดนะครับ มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับเจ้า Geely EX ไฟว์ นะครับด้านข้างเราก็จะมีการขยับขอบยางกันลมของตัวรถนะครับเพื่อเก็บสายไฟของกล้องเนี่ยเข้าไปไว้ใต้แอร์แบ็กนะครับสายไฟของกล้องจะอยู่ใต้ม่านแอร์แบ็กนะครับไม่ต้องห่วงว่าเวลาที่แอร์แบ็กทำงานแล้วสายมันจะไปไขว้อยู่นะครับดังนั้นเวลาแอร์แบ็กทำงานเขาก็จะทำงานได้ตามปกติเพราะสายมันอยู่ด้านล่างนะครับและสายไม่มีการผูกหรือมัดส่วนใดๆของตัวม่านแอร์แบ็กเอาไว้ เสร็จแล้วสายที่เหลือทางด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมก็จะเก็บสายที่เหลือด้านหน้าลงด้านล่างนะครับแล้วก็ทำการ ล็อกสายหรือมัดสายเอาไว้นะครับไม่ให้สายมันดิ้นหรือไปเคาะกับตัวคอนโซลของรถหรือตัวถังของรถให้มันมีเสียงให้เรารำคาญก็จะเก็บสายลงข้างล่างทั้งหมดนะครับการทำงานนะครับให้เชื่อมั่นเลยว่าจะมีการรื้อชิ้นส่วนของรถน้อยที่สุดนะครับกาบเสา A เสา B เสา C ถ้าไม่จำเป็นจะไม่มีการขยับออกมานะครับส่วนขอบยางถ้าเป็นกลุ่มของรถที่สามารถขยับขอบยางได้ก็จะขยับขอบยางเพื่อซ่อนสายไฟแต่ถ้าเกิดเป็นรถที่ขยับขอบยางไม่ได้ก็จะมีการนำร่องและสอดสายไฟเข้าไปในขอบยางหรือเข้าไปใต้ตัวม่านแอร์แบ็กนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูงานติดตั้งกันต่อ มาดูจุดนี้กันนะครับ ตำแหน่งนี้คือช่อง power outlet หรือช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ หรือใครที่เรียกติดปากว่าช่องจุดบุหรี่นะครับ เราจะใช้สายไฟ เราจะใช้การเชื่อมไฟจากจุดนี้เนี่ยแหละ เพราะว่าตัวกล้องเนี่ยอุปกรณ์มาตรฐานของเขาเขาจะให้หัวชาร์จที่เป็น ยู เอส บี สอง ช่องมาด้วยนะครับ ถ้าเป็นกล้องรุ่นล่างหรือรุ่นเล็กเนี่ยเขาจะให้เป็นหัวชาร์จแบบ หนึ่ง ยู เอส บี Type A แต่ถ้าเกิดเป็นกล้องกลุ่มที่เป็นรุ่นกลางถึงรุ่นท็อปเนี่ย เขาก็จะให้หัวชาร์จที่เป็น สอง ยู เอส บี Type A มานะครับ ก็สามารถใช้งานได้ พอร์ตหนึ่งใช้กับตัวกล้องได้ อีกพอร์ตหนึ่งเราจะเอาไปชาร์จโทรศัพท์ หรือเสียบอุปกรณ์อื่นๆที่ไม่สาที่ไม่กินแอมป์มาก ก็ใช้งานได้เช่นเดียวกัน Geely อี เอ็กซ์ ไฟว์ คันนี้นะครับ เขาลูกค้าเลือกนะครับ ตำแหน่งการติดตั้งกล้องให้อยู่ฝั่งซ้ายก็คือฝั่งตรงผู้โดยสารนั่ง ตำแหน่งติดตั้งกล้องจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ เพื่อไม่ให้บดบังทัศนวิสัยของคนขับนะครับ แล้วก็ไม่ให้รบกวนคนนั่งข้างมากเกินไป เดี๋ยวเราไปดูตำแหน่งของสายชาร์จกันบ้างว่า เวลาเราเสียบสายชาร์จแล้ว มันดูเกะกะเลอะเทอะไหมนะครับ กับตัว Geely ที่เราเดินระบบกล้องแบบมาตรฐานคันนี้ ระหว่างนี้นะครับผมก็จะทำการ test ระบบของตัวกล้องไปด้วยนะครับ เมื่อผมเชื่อมตัวกล้องเอาไว้แล้วนะครับ ผมก็จะทำการตั้งค่าพื้นฐานของกล้องไว้ให้ลูกค้าก่อนนะครับ เดี๋ยวพอลูกค้ามาใช้งานผมก็จะลบระบบของกล้องออกจากมือถือที่เราทดสอบนะครับ ด้านหลังก็ทำการติดตั้งตัวกล้องเช่นเดียวกันนะครับ ตัวกล้องหลังนะครับก็จะมีการร้อยท่อหรือร้อยตัวเฟกนะครับ เพื่อกันสายโดนหนีบนะครับ เวลาที่เราปิดฝาลงไปแล้วเนี่ย ตัวเฟกจะเป็นตัวที่รับน้ำหนักตัวฝาด้านหลังเอาไว้นะครับ มันจะได้ไม่งับไปโดนสายจริงๆ งับไปโดยที่ไม่ใส่เฟกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ การเดินกล้องหลังมาติดตั้งตำแหน่งนี้นะครับ จะไม่มีการพาดสายเอาไว้นะครับ จะเดินสายผ่านท่อยางร้อยสายไฟของฝาหลังนะครับ ประเภทรถที่ต้องเดินสายแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มของรถ เอส ยู วี นะครับ ซึ่ง เอส ยู วี เนี่ยด้านหลังจะเปิดฝาท้ายออกได้เพื่อความเป็นอเนกประสงค์ของเขา แล้วก็กลุ่มของรถแฮชแบ็กนะครับ รถแฮชแบ็กก็เปิดฝาหลังเช่นเดียวกัน คันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับ Geely อี เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับ ติดตั้ง DDPAI N ห้า Dual เป็นกล้องหน้า สี่ เค กล้องหลัง Full เอช ดี นะครับ ติดที่ร้าน patteerashop ดูมาถึงตอนนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่ต้องการนัดหมายติดตั้งกล้องสามารถ แอดไลน์นะครับ แอด Facebook หรือโทรมาตามเบอร์ที่อยู่ด้านหลังนี้ได้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ